สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Yaris Ativ นะครับ ไม่ก็ Veloz แล้วก็ Yaris Cross ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาเล่น Netflix นะครับ โดยใช้จอเดิมกันดีกว่าครับ โดยผ่านเจ้าตัว CarLink Kit นี่ครับ ผมใช้ที่จับมือถือนะครับ มาจับตัว CarLink Kit ไว้นะครับ แล้วก็ให้แอร์เป่านะครับ ให้จะได้เครื่องเย็น เครื่องตัว CarLink Kit จะได้เย็นๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ คราวนี้มาดูความเร็วของมันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นแรม4นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเร็วแล้วก็แรงมากๆนะครับ เพราะว่าผมจะดู all app นะครับ นี่สมมติว่าผมจะเข้า YouTube นี่ครับ แบบมาปุ๊บมาปั๊บเลย มาไวมากๆเนี่ยครับกดเข้าไป เปิดเสียงก่อนไม่ได้เปิดเสียง โอเคเดี๋ยวผมขอหยุดไว้ก่อนแล้วกัน ครับจะติดลิขสิทธิ์นะครับสมมติว่าไปอีกนะครับ สมมติดูกดปุ๊บ นี่ครับแบบมากดปุ๊บมาปั๊บเลยคือแบบ มันแรงมากๆนะครับ มันเร็วมากๆ ฟังเพลงครับ เนี่ยมาแล้วกดปุ๊บ มาปั๊บเลย คือแบบ แรง ผมบอกเลยว่าแรงนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเบอร์รุ่นนี้นะเนี่ยเห็นไหมรุ่นนี้จะเป็นแบบมีไฟสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีโลโก้ตรงนี้นะ แบบ แรงมากนะครับ ส่วนออกก็กด Home นะครับ กด Home แล้วก็กดออกแอป ส่วนจะไปดู Netflix นะครับ ก็กดที่ Netflix เห็นไหมก็แบบมาปุ๊บมาปั๊บเลย ส่วนว่าเปลี่ยน Channel ก็เปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมครับกด เห็นไหมมาแบบเร็วอะนะมาเร็วอะนะครับ โอเคนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเราจะออกใช่ไหมก็กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็มีขึ้นมากด Home เห็นไหมครับออกได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น Google Map ทั่วๆไปนะครับ คราวนี้เราไปที่ All App อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็มี iQIYI ด้วยมี Disney Plus นะครับ หรือเป็น IPTV นะครับ ก็เล่นได้นะครับ นี่ แล้วก็มี Play Store นะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้แอปอะไรเพิ่มเติมนะครับ วิธีการทำงานของมันง่ายๆเลยครับ ก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็จะมีบลูทูธนะครับ มี Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีตั้งค่าต่างๆ แต่ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว นะครับ ก็ Wi-Fi แล้วก็ต่อ Wi-Fi กับมือถือ เราได้เลยนะครับ ถ้าเราปล่อย hotspot แล้วก็เปิดรถทิ้งไว้เปิดสตาร์ทรถนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิด hotspot มันจะต่อเน็ตให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ สะดวกมาก มันทำให้บนรถเราเนี่ยมัน มีอรรถรสในการขับรถมากขึ้นนะครับนี่ครับเพลง เห็นไหมครับ กดอีกทีนึงก็ได้นะเห็นไหม เห็นไหมโหลดเร็วมากๆนะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อก็ได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ